อีพี่น้อง สุผู้สุคนเข้าป่าคือเก่าพี่น้องจ้า เก็บเห็ดเห็ดมันปูกำลังเกิด เอาไปป่นใส่แก้ว พิกัดตอนใต้สวีเดน พี่น้องจ้ากำลังเกิดมันเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ เก็บเร็วบ่ได้เด้อ อย่าว่ากัน เก็บเร็วบ่ได้มัน ซ้ำ หักดอกหักเบิด ปีนี้เบิ่งทรงคือสิหลายอยู่ดอกเห็ด ฝนตกแต่หัวปี เก็บสะใจอยู่ดอกถ้าเห็ดเกิดอีหลีเพราะว่าอันข้าพเจ้า ผู้ขานี่อันพักผ่อนเดือนเดือนหน้า สองอาทิตย์พี่น้อง ขอให้เห็ดเกิดได้หลาย จะได้เก็บสู่เบิ่ง ตัดขาเห็ดเผิ่งเนาะซุบซุบซุบปิดไว้มันเกิดอีก ดอกพอดีงาม ซุ่มดอกน้อยๆก็ให้มันเกิดไปอีก เอาตัดออกพอดีพอดีจ้ะ เสียงเขาเจ้าตัดใหม่ อืม พันขาเตี้ย พันนี่ มันก็บ่แม่นว่าขาเตี้ยอันดอกพี่น้องมันเกิดตามสภาพอากาศ เป็นดินแก่นมันก็ขามันก็เลยบ่ยาว เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่เห็นบ่เหลืองเอออาฮะ <laughs> ปิดไว้ เหลืองน้อยๆเต็มเลย หาเอาพอได้ป่น พี่น้องโอ้ย เจ้าเห็นนำข้อยบ่พู้นเหลืองอยู่พู้น พู้นน่ะพู้นน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่พู้น พู้นน่ะ ปกไว้ พู้นน่ะน้อยๆ เฮ้ย ฝนพี่น้อง เหลืองเลย แต่ว่าปีนี้เห็ดก็หลายคือเก่าเด้อ เห็ดชุดแรก เดี๋ยวเสือเพิ่นก็เกิดอีกดอกพี่น้อง โอ้ย เกิดคือเก่า นะ ปุอิปิอยู่ ว่าให้ยังบ้างอะ เห็ดน้ำหมากนะ เห็ดน้ำหมากอีหลี แกงแซ่บเห็ดแดงเออเห็ดกอล่ะพี่น้องเห็ดน้ำหมาก แกงแซ่บ ดอกเดียว มีอีกบ่ กำลังเกิดเดี๋ยวนี้จักหน่อยก็เกิดเต็ม สีชมพูแบบนี้แซ่บพี่น้องจ้า กับเห็ดไข่ โอ้เก็บได้อันจุ่มหนึ่งข้าวหนึ่งพี่น้องว่า บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกอันเพราะว่าเดี๋ยวไปเฮ็ดบ้านพี่น้อง ออกมาคราวเดียวแต่ว่าก็ คือว่าล่ะว่าเดี๋ยวปั่นจักรยานไปอีกเราก็ออกมา พี่น้องมันเกิดอยู่ในอันตะเก่านี่เต็มเลยนะมื้อนี้ พาพี่น้องไปอีกปั่นไปอีกจักหน่อยพ้อทางใดอีก พี่น้อง สงสัยอัน ฝนตกมันสะลง ขาขาวงามงาม แต่เก่าบ่อนนี่ก็บ่อึดแหล้วมันก็คือว่าตามสภาพอากาศ ได้เห็ดไข่มาเอาเอาเดินไปไง เห็ดไข่นะไม่ใช่เห็ดเราโอ้ยเหลือแต่อัน เหลือแต่กลาง เอาไปป่นค่ะ ผมก็เห็ดหมาก เห็ดไข่นะไม่ใช่เห็ดเรา ค่ะกินเบิด ยังว่าเห็นอีกอยู่แถวนี้ มันกำลังเกิดพี่น้องนี่ สี่หาดอกกระปนอิ่มนะ เห็ดไข่ ดอกหน่อยโพดว่าเอา โอ้ย ขาแน่นอยู่เอาอยู่ เห็ดเริ่มแรก เห็ดไข่พี่น้อง ใครไม่แน่ใจห้ามเก็บนะคะ ทางนี้เก็บมาหลายปีแล้ว โอ้ยนี่ได้ซ่อนอยู่พี่น้อง ไม่มีปัญหาค่ะ แต่เห็ดผู้อื่นข้อยบ่กินเด้อพี่น้องข้อยกินแต่เห็ดเจ้าของ ข้อยเก็บกินเองข้อย หลายแล้วตอนนี้ อืม กำลังเกิด มันอยู่ใต้ร่มอันนี้ซื่อๆพี่น้องบางนี่ก็สีจืดๆเขียวๆพี่น้อง แล้วแต่สภาพอากาศสภาพพื้นดินนะพี่น้องเด้อ อืม ดอกเห็ดไข่ ตระกูลนาแหร่นะคะ กินได้เห็ดน้ำหมากเลยนะเว้าซื่อๆซะ หลายดอกแล้วชมป่าเฟิร์นพี่น้อง แต่ว่าเฟิร์นอันนี้คือ เฟิร์นป่าพี่น้องมันเป็นแบบขน กินบ่ได้หลายหลายแต่ว่าบางคนเพิ่นก็ อาจจะกินพี่น้องแต่ว่าข้อยบ่กิน สวยงามอร่ามตา บางคนเพิ่นก็เอิ้นอัน ใบมะกรูดนั่นใบหูดนะ แต่มันเป็นขนจ้ะบ่กิน กินแบบบ่แม่นขนหลายๆพี่น้องไปหาเก็บเห็ดต่อ พี่น้อง ฝนบ่ตกใส่มันสิแห้งได้บ่ เก็บเอาก่อน มันก็เกิดรุ่นใหม่มันแห้งเนี่ย ฝนบ่ตกใส่ ดอกน้อยโพดอันนี้บ่เอา มันแห้ง อืมแบบ เป็นพืชเลย แบบนี้อะ แห้ง มันก็เกิดเต็มเลย เพราะว่ามันนั่น ฝนมันก็ตกใส่ให้น้อยโพดบ่เอาหัวมัน แต่มันเป็นเชื้อ หลายอยู่ เหลืองเต็มเลยพี่น้องแต่ว่ามันดอกน้อยนะ ก็สิเอาแต่ดอกใหญ่ๆล่ะก็สิปล่อยไว้มันสักสอง อาทิตย์ เต็มอยู่อยู่ทางพู้นก็เต็มอยู่พู้นอยู่ทางโพน ทันได้ใหญ่ปานใด มันก็เกิด เหลือเอาแต่อันใหญ่ๆมันเนาะ ผสมน้อยแหน่ เก็บไปเก็บมาก็สิได้เกือบ โลเดะ นี่ แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิใหญ่อันนี้บ่ ถ้าฝนตกใส่ คันมันบ่ตาย ส่ำนี้พอดีเอาได้ ย้านแต่มันอั่น ฝนบ่ตกใส่แล้วมันตาย ก่อนมันแห้ง เทิงๆมันพี่น้อง เห็นบ่ ผู้เจ้าเห็นนำข้อยบ่ พาลงมาพี้อีก ตายซะพี่ ย้านหัวสักว่า มันเป็นร่องน้ำ ย้านหัวสัก ก้มๆเงยๆเฮ็ดงานก็เมื่อย เก็บเห็ด เข้าป่าต้องเตรียมนงเตรียมน้ำนำ จิบ แก้วิงแก้เวียนนะคะ อีหลีนั่นแหล้วเข้าป่าเข้าดงเตรียมน้ำเตรียม มือถือเตรียมที่ชาร์จ เวลาฉุกเฉินมา อีหลีตั่ว คนเราต้องเตรียมพร้อมเดะ กินข้าวกินน้ำ ให้เรียบร้อย กลับบ้านหิวหิวเดี๋ยวเป็นลม พอดี หลายคักน้อยน้อยพอดี เก็บไปให้หมู่ฝรั่งแต่ว่าก็สิเฮ็ดให้เพิ่น ขี้ดินผู้เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็น อยู่ข้างล่าง แม่น้อยน้อยมันสิบ่ เหยียบมันสิเอาแต่อัน แบบนี้เอาง่ายมันบ่มีขี้ดิน แกะแกะเอาโลด หมกแซ่บแซ่บนะ ขามันแห้ง ขาแห้งไว้คือหยังนี่คันฝนมันบ่ตก หน่อยหลายก็บ่เอา พี่น้องเอาแต่ดอกใหญ่ๆนะ โอ้ยเอา เอาเอาอยู่คนเดียวนี่ล่ะ น้อยหลายก็บ่เอาเด้ โพน บ่อึดดอกเบิ่งทรงเห็ดปีนี้ จักหน่อยก็เหลืองอุ้ยหุย เฮ็ดเรือนเอาพี่น้อง สิมานั่งเฮ็ดแต่ละดอกบ่ไหวดอกอยู่ในป่า ย้านพร้อม ผู้เดียว ฟ้าวเก็บฟ้าวเมือ อยู่ไกลบ้านนิดนึงนะ บ่ได้อยู่ละแวกบ้านย้านอยู่เดะ งาม เอาเดี๋ยว ตะกร้าโอ้ปวดหลัง จมอยู่ผู้เดียว ล่มพี่น้องโอ้บ่มีไม้ ข้อยก็บ่มีเงินซื้อ <laughs> พาพี่น้องไปต่อจักหน่อยไปอีกจักอันหน่อยจั่งสิได้อั่น เมือ ฝนบ่ตกใส่มันแห้ง ไปแช่น้ำเอาเสียดาย ให้หน่อยแช่น้ำ ลายเห็ดจน อันนี้เบิด เอาจุ่มนี้แล้วเขาก็สิเมือดอกพี่น้อง ฮ้อนแดด เสียงดัง แดดแรง บ่เก็บเอาเพราะว่าเบิ่งสภาพอากาศแล้วฝนบ่ตกประมาณเกือบ สามสี่มื้อพี่น้องข้อยต้องเก็บมันก่อนมันแห้งไวคือหยังเดะ นี่พู้นน่ะ โทษนะพี่น้องเสียงดังจักหน่อย เสียงน้ำ บ่มี สิซื้ออันใหม่ หาเงินก่อน หาเงินซื้อไมค์ก่อน กันลมกันเสียง บางอย่างก็ต้องลงทุนเด้อพี่น้องจ้า เนาะ เจ้าว่าบ่ เสียงมันนั่น อันนี้หลายมันก็บ่เป็นตาเบิ่ง เป็นตาฟัง เสียงมันนั่นรบกวนหลาย ได้เฮ็ดคลิปเนาะ ลมฟืดฟืดฟืดจั่งซี้ มันอัน แดด ฝนบ่ตกใส่ ตาย ต้องไปเฮ็ดเอา เบิ่งเห็บหน่อยพี่น้องเห็นบ่ เห็บ ก่อนสิกลับบ้านเอาหวายก่อนพี่น้อง ผลกองงามงามหวายฝรั่ง ได้ถุงมือเห็นบ่แฟนเพิ่นซื้อมาให้ นี่ อาจสิบ่ปักเจ็บเฮาแต่ว่าก็ระวังพี่น้องมันเจ็บ นะ หวายสิเอาแหนงมันสิไปอ่อมก็ได้ อั่นบ่เก็บให้เบิ่งดอกเพราะว่าสิเบื่อแล้วเบิ่งแหน่ได้กะเครื่องกะตาแล้ว อืม ใส่ เอาไปใส่แกง อ่อมแหน่จักหน่อยเบิ่งแหน่ ใบผักติ๋วเด้อน้อง เอาไปแกงใส่อั่นเห็ดแซ่บแซ่บเด้อ ผักติ๋ว ฝรั่ง ออกเปรี้ยวๆ ออกรสเปรี้ยวๆ เอาไปเปรี้ยวซื่อๆดอกเอาไปใส่ให้มันเปรี้ยวซื่อๆ มะขามเปียกก็มีอยู่ แกงใส่อั่นหน่อเอ้ยแกงใส่เห็ดพี่น้อง อืม ซ้ำเดี๋ยวสิเอาหวายพี่น้องจ้า ออกคาโมไมล์พี่น้อง เก็บไปอั่นเฮ็ดเป็นซองชาก่อนนะจักหน่อย ดอกเดซี่ สีดอกใหญ่พี่น้องอันนี้คาโมไมล์จ้ะ หอมหอม ทำเป็นชาเก็บไว้ตอนนั้น ที่มันหลายๆ แล้วก็ตากแห้งไว้ เอาไว้จะเป็นชา หน้าหนาวได้สบายเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เก็บไว้ก่อนแล้วจั่งสิไปรูดเอาไว้ทีหลัง เฮ็ดเป็นน้ำซับก็ได้ หลายคัก หอมหอม มันธรรมชาติ พอแล้วพี่น้องจ้ะกำหนึ่ง ดอกใหญ่ดี ฝรั่งมันบ่เห็นเด้แบบนี้มันสิไปเห็นนี่อยู่ข้างๆหนทาง ตาคนไทยบ่ต้องย้านค่ะตาหากิน <laughs> หัวนี่เด้อ โอ้ยพี่หลายอยู่เด้พี่ได้กำหนึ่งพุ่นเด้นี่ กำลังเกิด น้อยโพด หญ้าแบบนี้ดึงขึ้นยาก ค่อยๆดึง ได้ขามัน โอเค ข้างหนทางพี่น้อง มึงจักรยานข่อยเห็นอยู่บ่อืมบ่ต้องโอ้ยมึงเนี่ยพุ่น ทับ บ่ขี้เดียดดอกค่ะอยู่ในป่าป่าแบบอัน อันนี้พี่น้อง บ่แม่นว่าเขาจะอัน ฝนตกใส่มันก็สะทิ่มเบิดนั่นแหละค่ะบ่แม่นว่าอัน พี่น้องจะกำหนึ่ง ว่าสิเมื่อแล้วเด้อมาพ้อ โอเคพี่น้องข้อยคิดว่าข้อยสิเมื่อแล้วล่ะ ได้กำหนึ่งเฮ็ดอันนี้ก่อนคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่พี่น้องจ้า หิวข้าว หิวข้าวหิวน้ำแล้ว เห็ดเดี๋ยวกำลังเกิดพี่น้องบ่ายโมง โอเคพี่น้องจ้า จักรยานคู่ใจ ได้ประมาณโลกว่าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะไก่อีเขียวหน่อยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่รับชมกัน อืมไม่ได้เน้นดังค่ะเน้น ประสบการณ์ ชีวิตอยู่นี่แลกเปลี่ยนความคิด พี่น้อง